วันนี้เธอสวยมากเอ็ดนาเมื่อคืนได้แปรงฟันหรือเปล่า <laughs>
โอเค ตอนนี้ฉันเป็นพระราชา ส่วนนายเป็นอัศวินผู้กล้าหาญและภักดี
มันน่าจะสนุกกว่านี้นะ ถ้าฉันรู้จักตัวอักษร
แหมดูพวกเขาสิ เล่นด้วยกันเพลินเชียว น่ารักจริงๆเลย นี่บัคส์ลอล่า ดัฟฟี่ ซิลเวสเตอร์ทัสด้วย มานี่หน่อยได้ไหมจ๊ะ ยายมีอะไรจะบอกพวกเธอหน่อย
ได้ครับคุณยาย
มาแล้วคุณยาย แต่ฉันเพิ่งจะสร้างปราสาทอภิมหาอลังการอยู่นะ
ทัสชอบปราสาท
อย่าแตะต้อง
เอ้ย หายไปไหนกันหมดนะ
ดัฟฟี่ เฮ้ยทุกคนดูหนังสือที่แกรนนี่ให้ฉันมา มันเรียกว่าหนังสือสถิติสเกนนี่
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มันมีภาพของใหญ่ที่สุดเล็กที่สุดยาวที่สุด และสั้นที่สุดของทุกสิ่งทุกอย่าง
เหลือเชื่อที่สุดเลย
ยังนี่เป็นภาพคนที่สูงที่สุดกับนกที่ตัวเล็กที่สุด
มันอาจเป็นนกตัวเล็กกว่าฉัน แต่พนันว่าฉันต้องเป็นนกเท้าโตที่สุด
สักวันฉันจะต้องได้ลงหนังสือนี้ในฐานะนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุด หรือประธานาธิบดีกระต่ายตัวแรก
เด็กๆจ๊ะ เดาซิว่าวันนี้จะได้ไปเยี่ยมใคร
ผมไม่รู้ครับแกรนนี่ใครเหรอ
แอนตี้ไง
ที่ร้านเหรอคะ ขอให้ได้ไปค่ะ
แอน ยอดยอดนี่ยอดที่สุด เฮ้ย
เราจะไปเค้กเคอรี่เบเกอรี่ด็อกรู้ใช่ไหมคะว่าหมายความว่าไง Cinnamon roll
รถแวนเติมน้ำมันแล้วทุกคนพร้อมไปหรือยัง
ขอให้สนุกนะเด็กๆฝากทักทายแอนตี้ให้ด้วย
มาถึงหรือยังเราถึงหรือยัง
เค้กเคอรี่เบเกอรี่ด็อกเรามาถึงแล้ว
Cinnamon roll
อืม
อร่อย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  โอ้ดีใจจังที่ได้เจอพวกเธอนะความจริงฉันรู้ว่าจะมาก็เลยอบเค้กเอาไว้
เค้กอยู่บ้านแค่นี้ก็ได้กินเค้กที่เราต้องการคือ
ว้าว อร่อยจริงเลยทีนี้ฉันมีข่าวร้ายจะบอกเด็กๆกับฟรอยนะหลังทำธุรกิจมา50 ปี วันนี้ฉันคงจะต้องปิดร้านแล้วล่ะ
ฮะทำไมอ่ะ
นั่นสิทำไม
เป็นอะไรเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเจ้าของร้านปีศาจได้ขึ้นค่าเช่าฉันไม่มีเงินจ่าย
หมายความว่าไงคะ
หมายถึงไม่มีซินนามอนโรลอีกแล้ว
ไม่ได้จริงๆเลยดีเนี่ย เราจะอยู่นิ่งๆไม่ได้นะเราต้องปกป้องซินนามอนโรล
ซินนามอนโรล
เราจะทำอะไรได้อะอีกอย่างหนึ่งแอนตี้บอกว่าเจ้าของร้านเป็นปีศาจ
ทุกคนพร้อมไหม
คุณไม่รู้เหรอคุณเป็นคนเดียวที่นับเด็กเยอะขนาดนี้ได้อะ
นี่เงิน25 เซนต์สำหรับทุกคนระวังอย่าทำหายล่ะ
สักวันเมื่อเราเข้าใจว่านี่เป็นเงินเยอะขนาดไหนเราคงอยากจะเก็บมันไว้ทุกครั้งที่ได้มันมาฮะ
เอาละไปเลยและ เฮ้ยอย่า วิ่งกัน
ขนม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  เย้
สวัสดี เฮ้ย สวัสดี เป็นไงบ้าง ยินดีที่รู้จัก
เดี๋ยวเราจะซื้อ ขนมตัวหนอน ไม่รู้ว่าทำไม แต่เหมือนหนอนมันเรียกให้ซื้อ
ฉันอยากกินท็อฟฟี่เหนียวเหนียว
เฮ้ยแคนดี้
เฮ้ฟลอย เราไม่อยากให้ขนมมาเรียกชื่อหรือมาเหนียวติดขนนะ เราถึงจะซื้ออมยิ้มกินไง เอาละใครก่อนจ๊ะ
ผมขอขนมหมากฝรั่ง ขอบคุณแคนดี้
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะบัก
สวัสดีเจ้ากระต่ายขอขนมกินบ้างสิ
งับ
ฉันบอกว่าดีกระต่ายขอขนมกินบ้างสิ
ได้ยินตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแต่ถ้าฉันแบ่งขนมกับเด็กทุกคนที่เดินผ่านมาก็คงไม่เหลือกินเองหรอก เฮ้ย เอ๊ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเอามา
เสียใจนะแต่ถ้าฉันแบ่งขนมกับกระต่ายทุกตัวที่ผ่านมาแล้วก็คงไม่เหลือกินเองหรอก
แต่นั่นมันของฉันนะ
ใครเจอเอาไปคนทำหายร้องไห้ กินให้อิ่มขนมเราเองกินให้อิ่มขนมเราเอง
เย้
เราปล่อยให้เด็กนั่นแย่งขนมไปได้ยังไงแล้วจะบอกฟลอยยังไง
บักนี่เธอกินขนมหมดแล้วเหรอ
เปล่าหมายถึง ครับดูเหมือนผมกินขนมหมดแล้ว
ว้าวกินเร็วจังแล้วยังกินถุงด้วย
แทสชอบถุงยำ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 
เอ้าแบบนี้แย่จังทุกคนมีขนมยกเว้นเรา